เอฟ ซี หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าหมอน่ะชอบใช้ฟิลเลอร์ของสวีเดนนะคะเพราะว่า มันฉีดยังไงอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่บวมใช่ไหมคะเออแล้วก็เนื้อมันเวลาฉีดไปแล้วเนื้อมันดูเนียนฉีดสวยกว่าน่ะเอางี้แล้วกันเนาะทีนี้มันก็มีบางคนบอกว่าหนูก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นนะคะบางอย่างหนูก็อยากใช้เกาหลีนะคะเออก็ก็เลยมีคนมาถามว่าจุดไหนที่มันใช้ต้องใช้ของสวีเดนนะและจุดไหนที่ต้องใช้ที่สามารถใช้ฟิลเลอร์เกาหลีได้นะคะนะจุดที่ควรจะใช้ฟิลเลอร์ของสวีเดนเลยนะคะเพราะว่ามันไม่บวมแล้วก็ฉีดยังไงอยู่อย่างนั้นเลยนะคะสวยเป๊ะเวอร์เลยคือยังไงตรงไหนนะคะคือใต้ตานะคะใต้ตานะบริเวณใต้ตานะคะนะ ควรใช้ของอ่า คงใช้ของสวีเดนนะคะเออเพราะว่ามันไม่บวมนะคะฉีดยังไงอยู่อย่างนั้นนะจ๊ะถ้าใช้ของเกาหลีมันก็จะตุยๆนิดนึงนะคะกะยากนิดนึงจนต้องฉีด under ฉีด under หมายความว่าฉีดน้อยๆไปก่อนนะคะฉีดประมาณสักเกือบเกือบเต็มแล้วร้อยมันฟูขึ้นมาแต่ประเด็นความยากคือบางคนน่ะมันดูดน้ำมากบางคนดูดดูดน้ำน้อยนะคะก็เลยไม่ค่อยอยากฉีดตัวเกาหลีเท่าไหร่บริเวณใต้ตานะคะอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณหน้าแก้มนะคะบริเวณหน้าแก้มแถวนี้ค่ะนะตรงนี้นะเออนะบางคนก็ชอบบวมนะคะชอบบวมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเพื่อความแบบสบายใจทั้งผู้ฉีดและผู้ถูกฉีดนะใต้ตานะใต้ตาหน้าแก้มนะคะถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องบวมเรื่องต้องมากดมาปรับอะค่ะก็แนะนำให้ใช้ของสวีเดนนะคะของสวีเดนนะจ๊ะทีนี้ต่อมาจุดอื่นขมับอย่างเงี้ยเออใช้ของเกาหลีได้เพราะว่ายิ่งบวมยิ่งฟูยิ่งสวยยิ่งเป๊ะนะคะเอออาจจะปวดๆนิดนึงก็ช่างมันนะคะแต่ถามว่าขมับใช้ใช้ของสวีเดนสวยไหมก็สวยสวยกว่านะคะเรียบเนียนละมุนฉีดเนียนกริบกว่านะคะต่อมาใต้โหนกแก้มนะใต้โหนกแก้มก็ใช้ของเกาหลีได้นะคะเออบวมก็ไม่มีปัญหาอะไรคางเนี้ยค่ะใช้ของเกาหลีได้นะคะยิ่งบวมยิ่งดีมันจะได้ยืดคางได้ยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะต่อมาตรงไหนอีกคะเนี่ยร่องน้ำหมากก็ใช้ของเกาหลีได้นะคะยิ่งบวมยิ่งเลิศนะคะมันจะได้ฟูเร็วฟูดีๆแก้มตอบทั้งใต้โหนกแก้มทั้งแก้มตอบเนี่ยค่ะใช้ของเกาหลีได้นะคะมันจะได้ฟูจะได้เต็มเยอะๆนะคะอ่าเนาะสังเกตดูตรงไหนที่ที่เราอยากให้มันได้รับความเป๊ะๆอย่างเช่นใต้ตาหน้าแก้มเราก็ใช้ของสวีเดนนะคะเออควรจะ ถามว่าบางคนเนี่ยบอกว่าแต่หน้าแก้มกับเอ๊ะจะมีใต้ตาหน้าแก้มยกหน้านะที่ควรใช้ของสวีเดนนะจ๊ะนะที่ผมใช้ของใช้ของสวีเดนแต่บางคนถามว่าหมอขายกหน้าหนูอยากใช้เป็นเกาหลีจริงๆอ่ะเพราะว่าหนูไม่มีงบจริงๆอ่ะใช้ได้ไหมเขาใช้ได้นะเออใช้ได้แต่ว่าแบบอาจจะต้องมากดปรับนิดนึงนะคะหรือบางคนโชคดีฉีดไปก็แบบพอดีเป๊ะพอดีเพราะว่าดูดน้ำไม่มากไม่น้อยเกินไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเนาะเข้าใจแล้วเนาะใต้ตาหน้าแก้มยกหน้าสวีเดนนะจ๊ะสวยเป๊ะเวอร์นะคะเด็กลง เจ็ดถึงสิบ ปีนะจ๊ะ